สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 เมษายน 2563 ครับ ก็ตอนนี้ก็คือ 22:34 น.นะฮะ คืนนี้ยามดึกครับก่อนที่จะนอนพักผ่อนเนี่ย ผมเห็นบทความในหนังสือพิมพ์มติชนวันนี้นะครับน่าสนใจมากก็คือ คุณสมหมายปริฉัตรเนี่ยเขาได้เสนอให้สวนะฮะสว สส ลดเงินเดือนตัวเองครับ น่าสนใจนะครับ เป็นแนวคิดตรงนี้แล้วก็ผมจะพาไปดูหน้าหนึ่งของ หนังสือพิมพ์มติชนกันด้วยครับ คนนะครับ คุณสมหมายปริฉัตร เขาจะว่าท่านเป็นอดีตบรรณาธิการของ มติชนเลยนะครับก็เขียนพูดถึง เสียสละเพื่อชาติลดเงินเดือนสส สวสู้โควิด-19 นะครับ ท่านเขียนไว้อย่างนี้เลยครับบอกว่าก่อนโรคอุบัติ ไวรัสโควิด -19 จะแพร่ระบาดในเมืองไทยสถานการณ์การชะลอตัวทางเศรษฐกิจ ส่งผลกระทบให้สถานประกอบการโรงงานปิดตัวจำนวน ไม่น้อยอยู่แล้วทำให้ลูกจ้างพนักงานตกงานต่อเนื่อง คนงานเหล่านี้เป็นแรงงาน ในระบบ เป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคมกลุ่ม 33 เมื่อตกงาน ได้รับความช่วยเหลือ การว่างงานตามเกณฑ์ของประกันสังคม เมื่อเกิดสถานการณ์ไวรัสโควิดระบาดจังหวัดต่างๆมีการประกาศสถานประกอบการกว่า 30 ประเภทเริ่มจากกรุงเทพมหานครในวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนทำให้คนตกงาน เป็นกลุ่มแรงงานนอกระบบประกอบอาชีพอิสระทั้งอยู่ภายใต้ประกันสังคมมาตรา 39 และ 40 และไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ต่อมารัฐบาลประกาศพระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อควบคุมการ ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมสิ้นสุด 30 เมษายน กรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆจึงประกาศขยายการปิดสถาน ประกอบการออกไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนทำให้ผู้ตกงาน ทั้งแรงงานในระบบเดิมและนอกระบบ เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้เองทำให้จำนวนผู้เดือดร้อน ที่กระทรวงการคลังคาดว่าจะมายื่นขอความช่วยเหลือ เดือนละ 5,000 บาทรวม 3 เดือน เป็นเงิน 15,000 บาท 3 ล้านคน เพิ่มพรวดขึ้นเป็น 20 ล้านคนครับ ตามความคาดการณ์ของพรรคกล้าที่มีนายกรณ์ จติกาวนิช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นหัวหน้า ระบุว่าต้องใช้เงิน ถึง 120,000 ล้านต่อเดือน 3 เดือนต้องใช้ 360,000 ล้าน ประเด็นมีว่ารัฐบาลจะนำเงินมหาศาลมาจากไหน ซึ่งมีผู้เสนอความคิดแนวทางต่างๆในเชิงระบบมากมายแล้ว โดยเฉพาะการออกพระราชกำหนดกู้เงินฉุกเฉิน การปรับงบประมาณประจำปี 2563 ซึ่งต้องรอการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีว่าจะใช้มาตรการใด เงินอีกส่วนหนึ่ง ที่สามารถผ่อนเบาภาระส่วนรวมได้บ้างก็คือเงินกองทุนประกันสังคม ซึ่งมีสะสมจำนวนมากนับแสนล้านเงินกองทุนนี้ส่วนหนึ่งต้องเอามาให้ความช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ตามเกณฑ์อยู่แล้ว แต่เนื่องจากกฎหมายที่ใช้อยู่ไม่ครอบคลุม ถึงกรณีตกงานอันเป็นผลมาจากไวรัสโควิด-19 กระทรวงแรงงานจึงมีมติให้แก้กฎหมาย ให้แก้กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์ผู้ประกันตนที่รับสิทธิ์ด้วย ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 63 และเสนอให้กระทรวงการคลังดูแล เพิ่มเติมทำให้ผู้ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือที่เพิ่มพรวดขึ้นอีก 5 ล้านคนครับสำนักงานประกันสังคมไม่ยอมควักเงินกองทุนที่มีอยู่มาจ่ายทั้งที่พรบประกันสังคมกำหนดให้ชดเชยกรณีว่างงานสูงสุดไม่เกินรายละ 15,000 บาทต่อเดือน แต่แทนที่จะจ่ายเต็มกำลังคณะกรรมการประกันสังคมให้ชดเชย150ต่อเดือน คือจ่ายแค่ 7,500 บาท ที่ผ่านมาผลประกอบการในการนำเงินกองทุนประกันสังคมไปลงทุนออกดอกออกผลได้กำไรต่อเนื่องทุกปีเป็นจำนวนมาก เพิ่งมาสู่ตอนที่สภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวและสถานการณ์โควิด จึงเกิดความหวั่นเกรงไว้ทำให้เกิดการกระทบในทางการเงิน และเสถียรภาพของกองทุนประกันสังคมในระยะยาว เลยใช้แนวทางขอให้รัฐควักเอาส่วนเงินส่วนรวมมาจ่ายไม่ดึงเงินกองทุนออกมาเพื่อแบ่งเบาภาระ ทั้งที่เป็นสถานการณ์ถึงคราวจ่ายควรจ่ายทำนองเดียวกันส่วนราชการต่างๆ ยังไม่ดำเนินการตามมติครม.ในวันที่ 10 มีนาคม 2563 ให้ตัดงบที่ยังไม่จำเป็นเร่งด่วนลง 10% นำมาลงสมทบที่งบกลาง ขณะนี้ยังไม่มีส่วนราชการใดระบุว่าตัดงบ บริหารได้แม้แต่หน่วยงานเดียวรวมทั้งงบซื้ออาวุธนะครับ ของกองทัพที่ถูกเสนอไว้ก่อนไม่มีคำตอบใดๆไปยังสำนักงบประมาณ เมื่อมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเชิงระบบยังรอการตัดสินใจมาตรการแก้ไขเชิงจุลภาคและส่วนบุคคล อีกแนวทางเป็นสามารถดำเนินการได้ทันที หากทำจริง อย่างที่ปากพูดกันเราจะต่อสู้ไว้ด้วยกันเราจะชนะในที่สุด ของท่านพลเอกประยุทธ์นะฮะ ประเทศไทยต้องชนะ <laughs> นะฮะ ตัวอย่างข้อเสนอที่เราเริ่มได้ยินบ้างอาทิ มหาเศรษฐี 10 อันดับแรกของประเทศไทยช่วยกันลงขันตั้งกองทุนช่วยเหลือโควิดจำนวนเสร็จ วิกฤต เศรษฐกิจและสังคมที่กำลังจะตามมาอีกไม่นานอีกส่วนหนึ่งครับ ที่อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระส่วน รวมได้แม้ไม่ใช่เงินมากแต่เป็นสัญลักษณ์ว่าท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย อย่างเช่นสวโดยตำแหน่งแม่ทัพประกาศแล้วไม่ขอรับเงินเดือน จะรับทางเดียวผมเชื่อว่าหลายท่านคิดอยู่ แต่ไม่กล้าออกตัวเพราะ กลัวเพื่อนมองหน้าเลยอาสา เสนอว่าสสสวลดเงินเดือน 50% เอามาช่วย ส่วนรวมจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายรายได้คนละแสนกว่า ลด 50% คนละ 50,750 คนรวมเป็นเงิน 37.5 ล้านไม่น้อยนะครับ ช่วยแบ่งเบาภาระรัฐบาลขอเวลาอีกไม่นาน ได้ ไม่น้อยทีเดียว นี่ครับนี่ก็คือคุณสมหมายปริชัดนะครับ เขียนข้อเสนอไว้ ตรงนี้ก็พา ทุกท่านไปชมหน้าหนึ่งของมติชนหน่อยนะครับมติชนครับวันนี้เป็นวันคล้ายพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพด้วยนะครับ ก็มีการสั่งปิดสะดวกซื้อ ร้านค้ากทมเที่ยงคืนตี 5กุนซือซีพีป่วย ดับทำเนียบโควิด ป่วยดับทำเนียบโควิดอีกรายที่2กัก100 DSI ห่วง ติดเชื้อกรุงเทพพุ่งนะครับ อันนี้ท่านหญิงสิริวัณวรีมหิดลก็มอบ พระราชทานสิ่งของให้กับแพทย์ที่ศิริราชนะครับ ศาลอนุญาตให้เปรมชัยกับผู้ฎีกาคดีเสือดำครับ ออมสินก็ช่วยลูกค้าไวรัส พักหนี้3 เดือนครับต้นดอกไม่ต้องยื่นกู้บิ๊กตู่นัดเคาะพรก.ฉุกเฉินจ่ายชุด แรก 500,000 คนชุดละ 5,000 เนี่ยนะครับ ฝ่ายค้านพร้อมหนุนฝ่าโควิดก้าวไกลไม่ขัดเพิ่มงบฉุกเฉินครับ แล้วก็สำรวจป้องกันพฤติกรรมโควิดนะครับบิ๊กตู่สั่ง จังหวัดเหนือการแก้ฮอตสปอต ใน1 เดือนนะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้อนะครับ มีผู้เสียชีวิตอายุ 67 ปีนะครับ เสียชีวิตบนรถไฟนะครับเดินทางมาจากปากีสถานลงที่สุวรรณภูมิแล้วมาต่อรถไฟนะครับ เสียชีวิตนะครับ มาตรการเยียวยาโควิดทั่วโลกอีซูซุปิด2โรงงานชั่วคราวครับ พิษโควิดทำอะไรขาดนะครับ แห่คุมปิดเปิดสะดวกซื้อทัวร์วูบโรงแรมโกลกหยุดนะครับ หนักจริงๆครับหนักจริงๆครับโควิด โรงแรมกว่า 30,000 โรงในประเทศไทยนี่ก็หนักเลยนะครับคนเป็นล้านคนที่ตกงาน ก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชน นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดทั้งหมดครับสวัสดีครับ